โอเค เรามาถึงวิตามินแล้วนะคะ วิตามิน อืม ก็จะมีกลุ่มแบ่งเป็นกลุ่มละลายในไขมันนะคะ กับละลายน้ำนะคะ อ่า ก็คือถ้าละลายในไขมันก็ไม่ละลายน้ำนะคะ อ่า ละลายในไขมันก็จะมี A D E K นะคะ ละลายในน้ำก็จะมี C กับ B นะคะ แต่ละตัวทำอะไรบ้างนะคะ ตัว A เนี่ยนะคะ อ่า วิตามิน A นะคะ ก็คือเราได้จากนะคะ สองแหล่งนะคะ อาจจะเป็นในรูป เอ่อ เบทานิล เอสเตอร์ อืม ก็คืออันนี้นะคะ ได้จากสัตว์นะคะ อืม หรือว่าในรูปเบต้าแคโรทีนนะคะ อืม อันนี้ก็คือได้จากพืชนะคะ อืม พืชสีเหลืองๆส้มๆนะคะ แล้วคราวนี้เราในร่างกายเราก็จะมาเปลี่ยนอีกนะคะ ซึ่งหมอคิดว่าเราน่าจะได้เรียนอีก เราจำประโยชน์มันเลยแล้วกันนะคะ ประโยชน์ก็คือด้านสายตา ด้านการเติบโต แล้วก็ด้านสืบพันธุ์ค่ะ อืม นี่คือ A วิตามิน D นะคะ อ่า วิตามิน D ก็เรารับจาก อ่า จากแดดเนาะ จากแดดเปลี่ยนคอเลสเตอรอลนะคะ เป็นวิตามิน ดี สาม อ่า แล้วก็ผ่านไปตับ ผ่านไปไต ถึงจะได้ active มาใช้นะคะ active ดี สาม มาใช้ อืม คราวนี้นะคะ เราก็จะสามารถรับจากอาหารด้วยนะคะ อ่า จากอาหารในรูป ดี สอง ก็ได้ ดี สาม ก็ได้นะคะ ก็ไปที่ตับเนาะ เพื่อเปลี่ยนต่อเนาะ อืม ก็ไออาหารที่วิตามินดีเยอะนะคะ เช่นพวก พวกปลาเนาะ อ่า แล้วก็ เอ่อ จากน้ำมันตับปลา อ่า น้ำมันตับปลา เดี๋ยวระวังถูกหลอกนะคะ ตับปลามีดีเยอะนะคะ แต่ว่าในน้ำมันปลาเนี่ยก็คือจะเป็นโอเมก้าสามนะคะ คนละตัวกันเนาะ ตัวนี้นะคะ ประโยชน์ของมันนะคะ คือด้าน immune อืม bone นะคะ ก็คือช่วย ดูด ดูดซึมแคลเซียมนะคะ อ่า ดูดซึมแคลเซียม อ่า แล้วก็ อืม ลด เอ็น ซี ดี นะคะ หรือว่าพวกโรคเบาหวาน ความดันไขมันนู่นนี่นั่นนะคะ อืม ก็เราเรียกรวมๆว่าโรค เอ็น ซี ดี เนาะ เอ่อ วิตามิน E นะคะ มีประโยชน์มากในการเมตาบอลิซึมนะคะ โอ้ สำคัญมากเลยอันนี้ แล้วก็ antioxidant นะคะ อืม วิตามิน K นะคะ วิตามิน K มีประโยชน์กับการแข็งตัวของเลือดนะคะ แล้วก็ bone นะคะ อืม วิตามินซี วิตามินซีมีประโยชน์ด้าน antioxidant เหมือนกัน อ่า แล้วก็มีประโยชน์ด้านการคืนสภาพของวิตอีที่ใช้แล้วด้วยนะคะ อืม แล้วก็มีประโยชน์ด้าน immune คอลลาเจน เราก็ใช้วิตามินซีเยอะมากๆนะคะ คือวิตามิน E เนี่ยเราเอาไปจัดการกับ oxidant ใช่ไหม พวกอนุมูลอิสระ พอเราใช้วิตามิน E ไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีวิตซีนะคะ มาคืนสภาพให้มันนะคะ อืม ซึ่งคิดว่าได้เรียนอีกแน่นอน คราวนี้มาดูประโยชน์ของวิตามิน B คราวนี้เรื่องใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าวิตามิน B เนี่ยเยอะมากนะคะ อืม เดี๋ยวขอแยกเป็นอีกคลิปแล้วกัน